การปรับเกณฑ์แบบนี้ซึ่งจริงๆยังไม่ได้เลือกนะคะว่าตกลงจะปรับไม่ปรับหรือยังคงยืนยันที่การแจกทุกคนเหมือนเดิมแต่ว่าพอมีข่าวมาแบบนี้เนี่ยแน่นอนสังคมก็ต้องออกมาวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็บอกว่าเอ๊ะแบบนี้พรรคเพื่อไทยเสียเครดิตทางการเมืองหรือเปล่าเพราะหาเสียงเอาไว้เนี่ยชัดเจนแจ่มแจ้งมากว่าสิบหกปีขึ้นไปได้ทุกคน
ฮะ อืม อืม ฮะ
แต่ว่าพอมาตอนนี้เนี่ยกลับยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนเนี่ยนะคะทางคุณสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีนะคะให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้บอกไม่เสียหายค่ะเพราะเป็นการปรับไปตามเสียงเรียกร้องและหากถูกต้องถือว่าเป็นเรื่องดีกว่าไม่ทำอะไรแล้วก็ดื้อดึงทำไปก็ไม่มีประโยชน์นะคะนักข่าวเลยบอกว่าก็จากเดิมที่บอกว่าจะจ่ายทั่วหน้าคือทุกคนแล้วก็มาเป็นการจัดกลุ่มจ่ายแบบนี้ทำให้คนที่ไม่ได้เสียความรู้สึกหรือเปล่าคุณสมศักดิ์ก็เลยบอกว่าคงไม่หรอกเพราะว่าหากเป็นคนรวยคงไม่อยากรับ
อืม
ไปตอบแทนเขาด้วย
<laughs>
<laughs> ไม่รู้ว่า
ไม่ท่านอ่ะเพราะว่าถ้าแบบเดิมเนี่ยนะ
อ่า
ท่านรองนายกสมศักดิ์ก็ได้ด้วยนะท่านท่านบอกไม่อยากไม่อยากรับไงตัวท่านเองอ่ะแต่ท่านก็อาจจะ
เผื่อมีคุณผู้ชมทางบ้านบอกฉันก็มีสตุ้งสตังอยู่แหละแต่ใครเอาหมื่นมาให้ฉันก็อยากได้
ขนาดไม่ต้องเงินหมื่นนะคุณอนิยาไอ้เบี้ยผู้สูงอายุอ่ะใช่ไหมโอ้โหบางบางคนเนี่ยนะ
<laughs> ใช่ หกร้อยเจ็ดร้อยนี่ก็เอาไงเพราะบอกมันเป็นสิทธิ์
อ๋อนะ ขับรถยุโรปแพงๆเขาบอกถามว่าทำไมคุณป้าต้องไปมันเป็นสิทธิ์ลูกมันเป็นสิทธิ์นะ
ใช่ใช
อ่ะคุณยายยายรักษาสิทธิ์
่ ใช่คือมันก็เป็นความคิดเห็นของแต่ละท่านเนี่ยนะคะเพียงแต่ว่าเอาล่ะฝั่งหนึ่งก็อาจจะมองว่าสำหรับคนรวยๆแบบรวยจริงๆนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเงินเดือน
อืม อ่า อ่าอ่า
สองหมื่นห้าพัน แล้วบอกรวยอย่างเงี้ยนะ
<laughs>
ถ้าคนรวยจริงๆเขาก็อาจจะมองว่าหมื่นนึงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มี
อืม
ราคาค่างวดอะไรกับเขามากนักหมื่นหนึ่งใช้ สองสาม วันก็หมดแล้วแบบนี้เป็นต้นเนี่ยนะคะซึ่งทางคุณสมศักดิ์ก็บอกว่าคนรวยก็คงไม่อยากรับนะคะแล้วถามย้ำว่าแล้วอย่างเงี้ยจะเสียเครดิตของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าเพราะว่าหาเสียงเอาไว้แล้วก็ทำไม่ได้คุณสมศักดิ์บอกอ้าวมันไม่ใช่ว่าทำไม่ได้
อืม อืม
ไปพูดว่าทำไม่ได้ไม่ได้
อ่า
คือทำทำได้แต่บางคนเขาไม่ประสงค์จะรับหรือประสงค์จะรับมันก็แตกต่างออกไปในประเด็นปลีกย่อยแต่ในประเด็นหลักทำได้ก็เก่งมากแล้วอย่างผมจะใช้หรือไม่ใช้ก็อยู่ที่ตัวผมเนี่ยนะคะค่ะ
อ๋อนะ